สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนสู่ฟังนะครับ เป็นข่าวด่วนข่าวเด็ดประเด็นร้อนเลยนะครับ ของทางคุณแพรวพราวเนาะครับพี่น้อง เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราวเดือดสุดๆ พ่นคำหยาบฟาดกลับ หลังโดนด่าทวงหนี้ลูกน้องที่ป่วย ย้ำ ดูเจตนากูด้วย ป๊าด พี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นน้อบัดที่นี่เนาะครับ ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับพี่น้อง ก็คือว่าเมื่อวานนะครับ ทางลูกน้องในวงของทางคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นบ่สำบายเนาะครับ ก็คือทางน้องมิลลี่เนาะครับ ก็คือว่าเป็นความดันแล้วก็เส้นเลือดในสมองแตกพี่น้องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ ก่อนอื่นก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ให้ทางน้องมิลลี่นะครับ หายไวๆนะครับพี่น้อง แต่บัดที่นี่นะครับ มันมีประเด็นเดือดหม่องนี้พี่น้อง ก็คือทางคุณแพรวพราวเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ เดี๋ยวผมเว้า เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ ทางคุณแพรวพราวนะครับ ก็ได้ผ่านโพสต์นะครับ ผ่านเพจของหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า เมลี่ มึงต้องตื่นมาใช้หนี้กูนะ มึงเบิกเงินไปซื้อชุดเต้ยสวยๆ และเบิกใช้ล่วงหน้าอีก และวันที่ 25 นี้ก็มีงานที่ขอนแก่น มึงตื่นมาสิ มึงอย่าหนีหนี้กูนะ กูรอมึงอยู่นะครับ ทุกคนรอมึงอยู่นะ อีเมลี่นะครับ อันนี้คือเป็นโพสต์ต้นเรื่องนะครับ ที่เฮ็ดให้มีประเด็นนะครับพี่น้อง อันนี้ความหมายก็คือคุณแพรวพราวเพิ่นก็สิเปรียบเปรยนั่นแหละครับนะครับ ก็บ่ได้ อันนี้เอาตรงๆนะครับ ความเห็นส่วนตัวผมก็คือว่าทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็บ่ได้ไปโพสต์ทวงดอก แต่ถ้าเว้าตามหลักเพิ่นสิเปรียบเปรยนั่นแหละครับ อยากให้ทางน้องมิลลี่กลับมาฟื้นกลับมาเด้อ ประมาณนี้ครับ แต่บัดที่นี่ก็มีอีกเพจหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็เป็นเพจของทางเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจนะครับ เพิ่นก็เลยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้นะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้นะครับ อาการนางหนักนะ พูดง่ายๆ คือสมองไม่ตอบสนองแล้ว อันนี้ก็คืออาการของคนป่วยนะครับ เหลือแค่ถอดออกซิเจนแค่นั้น ส่วนอีเบี้ยวโพสต์ทวงค่าชุด ทวงหนี้ที่เบิกล่วงหน้า ดีงามมากผู้นำพวกมึง ว่าซั่นครับ บุคลากรในองค์กรคงจะมีกำลังใจดีนะครับ อันนี้คือเป็นโพสต์แรกนะครับ แล้วก็โพสต์ต่อมานะครับ เพิ่นโพสต์ว่า โอ้ย คนป่วยมึงควรโพสต์ให้กำลังใจนะ อีควายนะครับ พี่น้อง ก็ต้องขออภัยด้วยครับ คำหยาบนะครับ ต้องขออภัยครับ ไม่ใช่มานั่งโพสต์ทวงหนี้ลูกน้องออกสื่อ วุฒิภาวะต่ำมาก ขออภัยครับ วุฒิภาวะต่ำนะมึง โพสต์ทวงหนี้คนนอนโคม่า ผู้นำองค์กรแบบไหนวะนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย อีอัญชัน แม่มึงนี่สมองเหมือนมึงเลยนะครับ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยเด้อครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้แชร์โพสต์นี้แหละครับ นะครับ พร้อมกับออกมาฟาดเองเลยครับ เพิ่นก็คือสิโมโหคักๆนั่นแหละครับพี่น้อง สูนเติบแหละ ว่าง่ายๆนะครับพี่น้อง สูนคัก เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ เป็นเฟซส่วนตัวนะครับของคุณพัฒนันท์ ทศรักษานะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ ถ้ามีบางคำที่หยาบคายก็ต้องขออภัยนะครับ ขึ้นต้นเลยครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ อ้าว อีห่านี่นะครับ จริงๆก็คืออาหานะครับ ลาวน่าสิพิมพ์ตกนะครับ ก็สิเป็น อ้าว อีห่านี่นะครับ มึงเกินไปแล้วนะ ลูกน้องกูป่วย ทำไมกูจะไม่ให้กำลังใจ มึงดูเจตนาที่กูโพสต์ดีๆ อีปึก ว่าซั่นครับ อีประสาทนะครับพี่น้อง เลดี้สวีเดนนะครับ บะ เรื่องอื่นที่มึงโพสต์แขวะกูและคนในวงกู ไม่สนใจเลย เพราะกูมึง ขอโทษครับ เพราะกูมองมึงแค่ขยะ ว่าซั่นครับ นะครับผม แต่นี่ลูกน้องกูป่วย เขาเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของกู มึงอย่าเอาความรู้สึกกูมาล้อเล่น ก็เป็นรูปส้นเท้านะครับพี่น้อง ตัว E แล้วก็เป็นรูปกระบือนะครับ อ่านเอาเด้อครับ แปลเอาเด้อครับ ส้นเท้าตัว E แล้วก็ตัวกระบือนะครับ เอาเวลาไปดูแลลูกผัว พ่อแม่ ญาติพี่น้องมึงเถอะ แล้วก็ สอดอเหรอครับพี่น้องนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเดือดนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ ตรงนี้ก็แสดงว่าคุณแพรวพราวเพิ่นคือสิเดือดสุดๆ สูนบักคักนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นเลยได้ออกมาโพสต์นะครับ กะสวนสัตว์ก็มาทั้งสวนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ